ตอนนี้ถ้าผมเมืองกรุงเทพหรืออ่าภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ถ้าผมสั่งอาหารผมผมแค่สั่งเผ็ดปานกลางครับ มันพอแล้วผมไม่อยากตาย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ คลิปวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของคลิปคอนเทนต์สั้นๆจากบน TikTok กันเหมือนเช่นเคยค่ะ แน่นอนว่าเมืองไทยนะคะ นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ย อาหารไทยก็ยังขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยอีกด้วยค่ะ แต่ก็มาควบคู่กันกับรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะ ชาวต่างชาติหลายๆคนที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็มักจะชอบมาลิ้มลองความเผ็ดของอาหารไทยด้วยคำถามที่ว่าพริกของเมืองไทยจะเผ็ดสักแค่ไหนเชียว เผ็ดกว่าพริกที่บ้านของพวกเขาไหมนะคะ อย่างคลิปแรกวันนี้ค่ะจาก TikTok ของคุณไพโรจน์นะคะ ฟังจากชื่อ Account หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเขานั้นเป็นชาวต่างชาติค่ะ หนุ่มออสซี่หัวใจไทย แน่นอนค่ะว่าชื่อไทยเนี่ยเป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาค่ะ คลิปนี้เขาก็ออกมาพูดถึงอาหารไทยนะคะ โดยเขาก็เล่าว่าปีแรกที่เขาเดินทางเข้ามาในเมืองไทยนั้นนะคะ เขาก็ได้ไปพักที่จังหวัดเชียงใหม่ และเขาก็ยังไม่รู้ว่าอาหารแต่ละภาคของประเทศไทยนั้นไม่เหมือนกัน ซึ่งเมืองไทยก็จะมีอาหารพื้นเมืองของแต่ละภูมิภาค อาหารเหนือ อาหารใต้ อาหารภาคกลาง และอาหารอีสานนะคะ แล้วแต่ละที่นั้นความเผ็ดของอาหารเนี่ยก็ต่างกันออกไป เขาพูดต่อว่าอย่างภาคเหนือเวลาที่เขาไปกินอาหารตามร้านตามสั่งเนี่ย เขาก็จะสั่งเผ็ดปานกลาง หรืออาจจะสั่งแค่ว่าเผ็ดนะคะ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เขาและเพื่อนของเขาเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคตะวันออกของไทยนะคะ เขาเล่าต่อว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอาหารที่ขายบนเกาะช้างเนี่ยเป็นอาหารภาคกลาง หรืออาหารท้องถิ่นของเกาะช้างนะคะ รู้แค่ว่ามันเผ็ดกว่าที่เขาเคยกินมากๆ เพราะตัวเขาสั่งเป็นข้าวกระเพราหมูสับเผ็ดนะคะ ซึ่งคนขายที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ถามเขาย้ำอีกทีว่าเอาแบบเผ็ดจริงๆใช่ไหม เขาก็ยืนยันออเดอร์เดิมค่ะว่าใช่ เขากินเผ็ดได้ เพราะว่าตอนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็กินเผ็ดทุกวัน แม่ครัวก็จัดให้ตามที่ขอทันทีค่ะ โดยก็ทำจานของเขาก่อนนะคะ แล้วตามด้วยจานของเพื่อนเขา เมื่อได้เมนูที่เขาสั่งเนี่ยเขาก็ลงมือกินทันทีนะคะ และคำแรกนั้นก็ทำเอาเขาเนี่ยถึงกับเหงื่อตกกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามันเผ็ดกว่าที่เขาเคยกินมานะคะ เขาเล่าว่ากินไปก็น้ำมูกน้ำตาไหลไป ปากแดงหน้าแดงเพราะความเผ็ดนะคะ แต่ก็เข้าใจว่ารสชาติน่าจะอร่อยค่ะ เขาถึงกินต่อไปแม้ว่ามันจะเผ็ด ข้าวคำน้ำคำตามด้วยน้ำหวานอย่างน้ำอัดลม ชามะนาวนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่หายเผ็ด ส่วนจานของเพื่อนเขานั้นก็ติดรสเผ็ดนิดหน่อยไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าแม้ว่าแม่ครัวเนี่ยจะไม่ได้ใส่พริก แต่เพราะว่าผัดต่อจากเขาโดยที่ไม่ได้ล้างกระทะนะคะ เพื่อนของเขาที่กินเผ็ดไม่ได้นะคะ จึงต้องกินไปร้องไห้ตามเขาไปด้วยนะคะ ตัวเขาเองก็ ได้ตักของเพื่อนมาชิมนะคะ เขาก็ยอมรับว่ามันเผ็ดจริงๆ และเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้หนุ่มคนนี้เนี่ยเลิกสั่งแบบเผ็ดๆไปตลอดนะคะ เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องสั่งแค่เผ็ดปานกลางเอาไว้ก่อน เพราะว่าเขายังไม่อยากตุยเพราะความเผ็ดนะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าสำหรับคนไทยนะคะ ถ้าสั่งแค่ว่าเผ็ด นิยามความเผ็ดของคนที่ทำอาหารแต่ละคนนั้นก็จะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าพ่อครัวแม่ครัวแต่ละคนเนี่ยรสมือไม่เหมือนกัน และรสนิยมการกินเผ็ดเนี่ยก็ต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับความเคยชินของแต่ละคนค่ะ หรือถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรบอกคนขายไปเลยว่าใส่พริกกี่เม็ดค่ะ คลิปนี้เองนะคะแอดก็หยิบเอาความคิดเห็นมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะก็บอกว่าระดับความเผ็ดของแต่ละพื้นที่เนี่ยก็แตกต่างกันค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเอาพริกกี่เม็ดบอกเขาไปเลยดีกว่า เพราะว่าเผ็ดของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถัดมาค่ะบอกว่าปกติคนตราดคนจันทร์จะติดหวาน แต่ถ้าของเผ็ดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าฟังคุณเล่าแล้วขำมากๆเลย คราวหน้าสั่งแค่เผ็ดปานกลางพอ ถ้าไม่กินเผ็ดบอกไม่ใส่พริก หรือกินเผ็ดไม่ได้แม่ค้าจะล้างกระทะให้ค่ะ และความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าอาหารไทยไม่เผ็ดไม่อร่อยครับ ส่วนความคิดเห็นนี้นะคะก็เข้ามาแซวว่าหน้าแดงอาจจะเขินแม่ค้าหรือเปล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นประสบการณ์เรียนรู้อาหารไทยครั้งแรกที่มาเมืองไทยว่าแต่ละภาคไม่เหมือนกันค่ะ และปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าเวลาเผ็ดให้ดื่มนมค่ะ หรือน้ำมะพร้าวก็ได้ช่วยได้ค่ะ คลิปต่อมาค่ะ เป็นคลิปที่โพสต์โดยผู้ใช้งาน TikTok คนนี้ฝรั่งติงตองนะคะ หนุ่มต่างชาติหัวใจไทยอีกคนหนึ่งที่เขานั้นก็มีการทำคลิปคอนเทนต์หนึ่งนะคะ พูดถึงเรื่องความสวยความงามของสาวๆชาวไทยนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาเดินทางมาเที่ยวในประเทศเกาหลีนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้ก็มีประเด็นกันอยู่นะคะ ระหว่างบ้านเรากับบ้านเขา และคนไทยบางกลุ่มนะคะ หากว่าได้ยินชื่อประเทศนี้ก็อาจจะมีมองบนกันเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็ต้องเน้นย้ำนะคะว่าทุกที่ทุกประเทศเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีค่ะ เราจะไม่นำมาตัดสินคนส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาก็พูดต่อว่าเขาอยากจะบอกปนบ่นในเรื่องที่มักจะได้ยินคนไทยหลายๆคนชื่นชมสาวเกาหลีว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้สวยมากๆ แล้ววันนี้เองเนี่ยเขาก็ได้มาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีแล้ว แล้วเขาก็อยากจะพูดเหลือเกินว่า คนที่บอกว่าผู้หญิงเกาหลีสวยที่สุดนั้นใช้ตามองหรือเปล่า ก็แอบแรงอยู่นะคะ แต่ก็เข้าใจเจตนาได้ค่ะ เขาบอกว่าคนที่พูดว่าสาวๆเกาหลีสวยกว่าสาวไทยนั้น มั่วจริงๆ ไม่รู้ว่าตาบอดหรือเปล่า เขาพูดต่อนะคะว่าเขามองว่าสาวไทยเนี่ยสวยกว่า แล้วเมืองไทยเนี่ยก็ เป็นสถานที่ที่ดีนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็การันตีเลยว่าสาวไทยสวยกว่าแน่นอนนะคะ ก็ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากรสนิยมที่ว่าผิวขาวคือความสวยค่ะ และอิทธิพลของอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีนะคะ เราก็มักจะได้เห็นนักแสดงเกาหลีใต้ที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ รวมถึงอินฟูไอดอลผ่านสื่อต่างๆนะคะ แล้วหน้าตาพวกเขาเนี่ยก็จะออกหมวยหมวยตี๋ๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสเปคของคนไทยหลายๆคนอยู่แล้ว จึงไม่น่าแปลกใจค่ะในขณะที่สาวไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเปคของทางยุโรปซะมากกว่าค่ะ ก็ดีใจที่เขาชื่นชมสาวไทยนะคะ ต้องบอกว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความสวยอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่อาจจะมีเอกลักษณ์ความสวยที่ต่างกันออกไป ถ้าเปรียบเทียบผู้หญิงเป็นดอกไม้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าดอกไม้ในโลกใบนี้เนี่ยมีหลากหลายสีสัน หลากหลายรูปลักษณ์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าทุกๆต้นเนี่ยล้วนก็มีความงามเฉพาะตัวนะคะ ยกตัวอย่างดอกหญ้าธรรมดาธรรมดา แม้ว่าจะไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น หรือมีสีสันสวยงามนะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันยังคงดูสวยงามค่ะ ดังนั้นผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนสัญชาติอะไร เปรียบไม่ได้ค่ะว่าใครสวยกว่าใครนะคะ และการที่จะตัดสินว่าใครสวยกว่าใครนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์แน่ชัดที่บัญญัติเอาไว้ เพราะว่าทุกคำตัดสินที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นนะล้วนอิงขึ้นมาจากความชื่นชอบส่วนบุคคลทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าล้านคนล้านความคิดล้านความชอบค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาลองส่องความคิดเห็นกันบ้างดีกว่าค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะก็บอกว่า beauty standard ของไทยก็คือขาวครับ แล้วคนเกาหลีก็คือขาวแค่นั้นเลย ถัดมาค่ะบอกว่าคนไทยทุกคนไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ เกาหลีมันคือ taste ของบางกลุ่มเท่านั้น ต่อมาค่ะบอกว่าคนไทยไม่ถึงกับสวยที่สุด แต่ความน่ารักและกิริยามารยาทเราไม่เป็นรองใคร มากันที่อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะที่บอกว่าเท่าที่ถามฝรั่งก็บอกแบบนี้จริงค่ะ ผิวแทนสาวไทย สวย สวยกว่าผิวขาวซีดซะอีก อย่างว่าแหละค่ะ คนเราชอบไม่เหมือนกัน และความคิดเห็นนี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่าสวยที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าถ้าพูดถึงรอยยิ้มและรักครอบครัว การเอาใจใส่ ยืนยันว่าผู้หญิงไทย number one แน่นอน ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้นะคะ ที่บอกว่าขอบคุณค่ะที่ชอบประเทศไทย ชอบคนไทย ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเข้ามากล่าวแซวหนุ่มต่างชาติคนนี้ว่า หรือว่าเขานั้นจะมีแฟนเป็นคนไทยนะคะ ถึงได้อวยสาวไทยซะขนาดนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับนะคะ สามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ